5 วิธีคำนวณทุนประกันเพื่อคนข้างหลังที่คุณต้องรู้นะคะ ในการคำนวณทุนประกันชีวิตนะคะของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ดูความพร้อมด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรมั่งหนึ่งก็คือว่าคำนวณจากตัวเราเองนะคะ ว่าถ้าหากเกิดเราเสียชีวิตขึ้นมานะคะ ค่าจัดงานครั้งสุดท้ายของเรานะคะ อยู่ที่เท่าไหร่ เพราะเดี๋ยวนี้นะคะ ในแต่ละสถานที่นะค่าจัดงานค่อนข้างที่จะสูงเองนะคะ หรือว่าถ้าหากเราเจ็บป่วยนะคะ เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ ค่ารักษาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แล้วมันก็จะมักจะมีสุภาษิตคำพังเพยที่เขาชอบพูดกันว่า คนตายขายคนเป็นนั่นเองนะคะสองก็คือว่าหนี้สินที่ต้องรับผิดชอบนะคะ ถ้าหากว่าเราเกิดจากไปแล้วนะคะหนี้สินนะคะที่เรามีเช่นหนี้บ้านหนี้รถหรือว่าหนี้อื่นๆนั่นเองนะคะ เราควรจะเตรียมไว้ที่เท่าไหร่นั่นเองนะคะสามก็คือว่าไลฟ์สไตล์ครอบครัวนั่นเองนะคะ คนในครอบครัวนะคะเขาต้องการไลฟ์สไตล์แบบไหน แบบเหมือนกับที่ว่าเรายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ หรือแบบว่าปล่อยไปตามยถากรรมนั่นเองนะคะ เราก็ควรจะคำนวณถึงจุดตรงนี้ด้วยนั่นเองนะคะสี่ก็คือว่ามรดกที่ต้องการ ไว้ให้คนข้างหลังนั่นเองนะคะ เราจะเตรียมมรดกเท่าไหร่นะคะ ไว้ให้กับคนข้างหลัง เพื่อว่าเขานะคะจะได้ดำเนินชีวิตต่อไปได้ ขั้นต่ำนะทุนประกันนะคะของแต่ละบุคคลจะไม่เหมือนกันนะคะ การดำเนินชีวิตของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ค่าใช้จ่ายในแต่ละวันในแต่ละครั้งของแต่ละครอบครัวก็จะแตกต่างกันไปนั่นเองนะคะเราก็ควรที่จะเตรียมนะคะ มรดกตรงนี้ไว้ให้กับคนในครอบครัวนะคะ ให้เพียงพอนั่นเองนะคะ5ก็คือว่าทุนการศึกษาบุตรนั่นเองนะคะ เราต้องการนะคะที่จะให้ลูกเรานะคะ เรียนถึงระดับไหนเราก็ต้องเตรียมไว้เท่านั้น อย่างน้อยนะคะ เราก็มองถึงปริญญาตรีนะคะ เพื่อที่เวลาเราจากไปนะคะ เขาจะได้ไม่ต้องลำบากนั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ เขาก็เรียกว่าการคำนวณทุนประกันชีวิตนะคะ เราไม่สามารถที่จะกำหนดได้นะคะ ว่าในทุนประกันของแต่ละคนอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วแต่ละบุคคลนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือ 5 วิธีคำนวณทุนประกันชีวิตนะคะ เพื่อคนข้างหลังที่คุณจะต้องรู้นั่นเองนะคะ